คุณยศลงก่อนครับ
ยอมมอบตัวซะไอ้ชัยยศ
แกแน่ใจนะ ว่าจะไม่ให้ฉันหรือตำรวจไปกับแกด้วย
นั่นสิ แกจะลุยเดี่ยวไม่ได้นะเว้ย อย่าทำเก่งนักเลย
ใครบอกว่าผมจะไปคนเดียวล่ะครับ
หมายความว่า
ฉันแค่ทำเหมือนว่าฉันไปคนเดียว คนน้อยเจ็กกับเวทีมีตั้งเท่าไหร่ฉันไม่เสี่ยงหรอก
ก็ได้ งั้นแกออกไปคนเดียวก่อน
ส่วนใครจะตามไป ก็เรื่องของคนนั้น
แต่เจกมอบตัวนะครับ ในเมื่อเจกทำผิดก็ต้องรับผิดครับ สำหรับบุญคุณเจกที่ผ่านมา ผมขอบคุณมากนะครับ รถ อยู่นี่นะครับห้ามไปไหน เวทิน
พวกแกสองคนคิดจะทำอะไรวะ จะจับกูอยู่แล้วเนี่ย ทำไมไม่เอาปืนออกมา
เราเพื่อนกันเว้ย ถ้ากูเลือกได้ กูไม่ทำร้ายมึงหรอก
อย่าทำแบบนี้เลยว่ะทิน มอบตัวเถอะ โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
สุดท้ายพวกมึงสองคนเนี่ย ก็ไม่มีใครเข้าใจกูเลย ไม่มีเลยอ่ะ
ไป
เรายังไม่พบตัวนายชัยยศ แต่ให้คนกระจายกำลังออกค้นหาแล้วครับ ส่วนคนที่เราจับมาได้ เราจะพาไปฝากขังที่สอนอก่อน
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ไม่เป็นไรนะคะคุณพล
บัคกะบูอินเตอร์